ครับวันนี้มาดูของฝากนะครับ
ของฝาก
ขากลับ
ที่ไหนคะนี่
ที่อย่าง
เขื่อนลำปาว
เขื่อนลำปาวครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้อง
กำลังมาเลือกดูของฝากครับเยอะแยะเลยครับ
ค่ะ ก่อนกลับบ้านเฮาก็มาแวะ
ปลาร้า ทรงเครื่อง
ปลาร้า
ปลาส้มปลานิลครับ
อันนี้เป็นปลาร้าปลานิลลูกอันนี้เป็นปลาหยังก่อนดิ
เดินไปอย่าง
ปลาทอดกรอบหรือปลาเอาไปทอด
เยอะเลยปลาแห้ง
เอ้า30 บาทก็บ่นี่นะเดี๋ยวเราซื้อ
ตัวเล็กมันตัวเล็กตามขนาดเขามีขนาดของเขา
เปลี่ยนไซส์เลย
มีขนาด
ส่วนนี้ปลาส้ม
ส้มพวก
ปลาส้ม
นี่ส้มปลา
อันนี้ก็เป็นปลาแห้งโอ้ปลาแห้ง
ส้มปลากาย
เยอะแยะมากมาย อันนี้น่ากินเนาะ
อันนี้ 100 บาท
100 บาท
ใช่ ถุงเล็ก50 บาท
พี่น้อง พวกเฮามากันคณะของเฮาค่ะ โอ้ยมาพี่ก็มีบักทันพี่น้องเอ้ยคุณ บักทันโลเท่าใดน่ะ เอาบักทันมายำยังซื้อบักทันต่อยาย เท่าใดบักทัน
เพิ่นมาถามรถของเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นบักท่านอันนี้
ถุงเท่าใดบัดนี้ค่ะ
อันนี้50 บาทครับ
โอ้
ฟังนี่100ครับผม
โอ้พี่น้องเอ้ยแย่งกันซื้อเลยเฮา นี่รถตู้คันเดียวจอดอยู่นี่เว้ยยังคักเลย คนพาลงแถมเด้อ
อะไรครับ
พ่อค้าต้องแถมให้คนพาลง ให้เจ้าของรถพาลงดิ แถมหยังเนาะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวหาแนวแถมให้
<laughs> พ่อค้าใจดีอยู่นี่พี่น้อง
ครับใจดีครับใจดี
ใจดีรูปหล่อพร้อม
รถแรกแจกแถมของคนปีใหม่
รูปหล่อด้วย
เป็นของฝากของตอนไทยบ้าน
ของขวัญปีใหม่ด้วย
ผ่านไปผ่านมากับแวะซื้ออุดหนุน
เออ ค่ะ
แวะซื้ออุดหนุนลองเอาไปชิมยังไงครับ
คุณนะคะทำเลในการ พูดพี่น้องคุณ ฟังทางพูดกับพี่ ที่บริเวณ เขื่อนลำปาว
วิวงามเลยว่ะ อันนี้มันลงนะครับปกตินะมันอยู่ เงาต้นมันขาอยู่เลย
บ่
เหลืออีกซ้ำนี่ได้มันขาด ก็จะปล่อยน้ำเรียกลง
บรรยากาศ
น้ำมันไหลออก
พี่น้องไปทางพุ่นซื้ออย่างแน่พุ่น
เดี๋ยวผมของนั่งไป
แม่ป้าแล้วยังแม่ป้าได้ยังแน่แล้วเนาะแม่ป้า
เอาเรื่องตัวนึงเลย
เออ โอเคโอเคพอแล้วโอเค ได้บ้าได้ยัง น้องพีครับ น้องพี น้องพีสวัสดีค่ะ อ๋อ น้องพีจะไป
จะไปซื้อน้ำโค้ก
ซื้อเครื่องดื่มน้ำโค้กนะคะ
ได้แล้วจ้า
โอ้ค่ะ โอ้ ปายาได้ของฝากกลับกรุงเทพแล้ว
เขียนชื่อด้วย
เขียนชื่อด้วย อ่ะ เขียนหน่อย คิมไปเขียนหน่อย เขียนชื่อน้องพีหน่อยคิม ของฝาก ของฝากแม่ย่า
โอ้ กินอะไรน่ะ น้ำอะไรน่ะ มันสมสับไปก่อน
เจ๊ลุงได้อะไรคะ คุณป้าลุงค่ะ ได้ปลาส้มค่ะ น้องปอ น้องปอครับ น้องปอ เอ้ย ไม่ใช่ โอ้ย น้องพี น้องพีได้อะไรครับ โอ้ น้องพีไม่ได้อะไรเลย